เมื่อเรามีนายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากการเลือกตั้งแต่ถึงเวลาเนี่ยพอจะ มีการเอ่ยปากว่าจะแก้พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเหมือนเหมือนกับว่าแผ่นดินลุกเป็นไฟ
ครับ อือฮึ
และปรากฏว่าก็ทำไม่ได้จริงๆมันทำให้เรานั่งคิดไงว่าเฮ้ยตกลงแล้วมันมันไม่ใช่แค่ข้ามขั้วนะแต่ต้องอยู่ภายใต้เขาไปเรื่อยๆจนกว่ามีไฟเขียวว่าเฮ้ยลุยเดินหน้าเรื่องนี้ได้
เออ อา อือฮึ
ก็ก็เป็นอะไรซึ่งเหมือนกับเป็นสัญญาณที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ยุคประชาธิปไตย
ครับ
ที่สมบูรณ์มันยังเป็นข้ามขั้วแล้วก็ต้องค่อยๆเกรงใจกันต่อไป
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็มันก็บอกบอกบางสิ่งบางอย่างเหมือนกัน
อืม
ว่าแม้กระทั่งแค่จะพูดถึงเนี่ยกองทัพมาอยู่ใต้นักการเมืองนิดนึงอ่ะ
อือฮึ
ก็คือส่งสมาชิกของฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ
และนั่นก็คือนายกรัฐมนตรีเข้าไปนั่งในประธานสภากลาโหมอะไรเงี้ย
อือฮึ
อ่าอ่าไม่ได้
อืม
ไม่ได้